ใครที่กำลังตามหาบ้านพักตากอากาศสำหรับอยู่อาศัยแบบส่วนตัวนะคะ เราชอบเส้นทางที่ใกล้ทะเลเพียง 5 นาที ติดถนนหลักค่ะ ถนนสุขุมวิท เส้นทางเชื่อมต่อเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะ EEC Smart City นะคะ เรียกว่าเป็น1ใน 10 ทำเลทอง มีบ้านในโครงการจัดสรรขนาดใหญ่ค่ะทุกคน พิกัดพัทยานาจอมเทียนนะคะสำหรับใครที่หลงรักกลิ่นอายทัสคานีนะคะ เป็นบ้านสไตล์อิตาลีเนี่ยบ้านหลังนี้ตอบโจทย์ค่ะ โครงการนี้ชื่อว่าชีวานีพัทยาค่ะ เป็นโครงการที่มีที่ดินขนาดใหญ่กว่า 46 ไร่ มีจำนวนบ้านมากถึง 84 หลังคาเรือนนะคะ บ้านหลังนี้มีผู้อยู่อาศัยเรียกว่าเกิน 80% นะคะ และหลังปัจจุบันหลังนี้จะเป็นโครงการเฟสใหม่ล่าสุดค่ะ ที่เป็นบ้านเปล่าพร้อมให้ทุกคนเข้ามาเป็นเจ้าของหลังสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะได้บ้านที่ตกแต่งภายในมีเฟอร์นิเจอร์ครบ เราก็มี option นะคะเฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์นทัสคานีเนี่ยไว้ให้เลือกด้วยนะคะทุกคนแล้วราคาสวยๆค่ะยูนิตสุดท้ายเหลือเพียง 11.9 ล้านบาทเท่านั้นจากราคาเต็มที่สูงถึง 14.9 ล้านนะคะ หัวใจสำคัญเลยเส้นทางพิกัดพัทยานาจอมเทียนเนี่ยอยู่ใกล้สนามบินนานาชาติอู่ตะเภาเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น และยังอยู่ใกล้สนามกอล์ฟนะคะ เขาชีจันทร์ ใกล้ตลาดสดชุมชนบางเสร่ โรงเรียนนานาชาติที่อยู่ใกล้ก็ประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนัดชมแบบส่วนตัวนะคะ ทักไลน์ @ladyandhome นะคะ แล้วพบกันค่ะ